รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน 02-466-9955
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะ ทางททบ 5 เวลาดีๆ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เราก็นำข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากกับผู้ชมค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของวิถีการทำอาชีพต่างๆ หรือว่าจะเป็นสาระเกี่ยวกับในเรื่องของความรู้รอบตัวนะคะ วันนี้มีมานำเสนอเช่นเคยไปรับชมกันเลยค่ะ
กรมชลประทานได้นำร่องโครงการชลประทานอัจฉริยะในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลบน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นการพัฒนาระบบจัดการการเพาะปลูกอัจฉริยะ หรือสมาร์ทฟาร์มด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบ Internet of Things หรือ IoT พร้อมดำเนินการจัดรูปแบบแปลงของเกษตรกร และปรับปรุงระบบส่งน้ำในไร่นา ให้เป็นแบบอัตโนมัติ เพื่อบริหารจัดการน้ำและปุ๋ยสำหรับพืชตลอดฤดูการเพาะปลูก ตามแนวคิดการจัดการน้ำแบบองค์รวม Total Water Management ที่เน้นถึงการจัดการตามความต้องการของผู้ใช้น้ำ โครงสร้างพื้นฐานระบบชลประทาน และแหล่งทรัพยากรน้ำในพื้นที่
ปริมาณน้ำต้นทุนจะมีอยู่จำกัด แต่ความต้องการใช้น้ำครับในแต่ละภาคส่วนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ภาคการเกษตรครับ โดยเฉพาะการทำนาถือเป็นภาคส่วนที่ใช้น้ำเยอะที่สุด ซึ่งรูปแบบดั้งเดิมของเกษตรกรที่ทำนากัน คือการทำนาแบบน้ำขัง ก็คือขังน้ำไว้ในแปลงตลอดอายุการเก็บเกี่ยวครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยว จะใช้น้ำจำนวนมาก ซึ่งจะใช้อยู่ราวๆ 1,500 ลูกบาศก์เมตรถึง 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ นอกจากนี้ครับ การทำนาแบบรูปแบบเดิมนั้นต้นทุนการผลิตจะสูง ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืช น้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับสูบข้าวแป้ง รวมถึงต้นทุนอื่นๆ นอกจากนี้ครับ การแตกกอจะไม่ดี ผลผลิตต่ำ ทำให้เกษตรกรมีฐานะทางเศรษฐกิจที่ไม่ดี การทำนาแบบดั้งเดิม หรือแบบน้ำขังของเกษตรกรก่อให้เกิดปัญหาโลกร้อน ซึ่งเขาจะปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยเฉพาะก๊าซมีเทน ในอัตราที่สูงครับ ซึ่งจะอยู่ราวๆ 34 กิโลกรัมต่อไร่ จำเป็นอย่างยิ่งครับที่ทางกรมชลประทานก็ดี หรือแม้แต่โครงการจะต้องศึกษาส่งเสริม ขยายผล แนวทางการทำนาใช้น้ำน้อย เพื่อประหยัดน้ำต้นทุน แนวทางสำหรับการทำนาต้นทุนต่ำ รวมไปถึงแนวทางการทำนาเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งจากงานวิจัยครับการทำนาเปียกสลับแห้งสามารถที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้สูงสุดถึง 75%
ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ช่วง คือนาปรังและนาปี ช่วงปลูกข้าวนาปรัง เริ่มเดือนมกราคม กุมภาพันธ์ จนถึงเดือนมิถุนายน ช่วงปลูกข้าวนาปี เริ่มเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนพฤศจิกายน การทำนาแบบเปียกสลับแห้ง ที่จะช่วยลดต้นทุนในการใช้น้ำลงได้ประมาณ 30-50%
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลบนเราได้เริ่มส่งเสริมขยายผลให้เกษตรกรทำนาเปียกสลับแห้งตั้งแต่ปี 2566 เพื่อให้เกษตรกรมีความเชื่อมั่นครับที่จะนำรูปแบบการทำนาเปียกสลับแห้งไปปรับใช้ในพื้นที่ของตัวเองโครงการได้ทำแปลงสมาร์ทฟาร์มขึ้นมาครับร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำร่วมกับผู้นำชุมชนรวมไปถึงที่นอกภาคการเกษตรครับร่วมกันปลูกเปรียบเทียบการทำนาทั้งสองรูปแบบก็คือนาน้ำขังรูปแบบเดิมของเกษตรกรและก็รูปแบบการทำนาที่เราต้องการส่งเสริมขยายผลนั่นก็คือการทำนาเปียกสลับแห้งให้เกษตรกรได้เห็นครับว่าการทำนาทั้งสองรูปแบบนั้นมีความแตกต่างกันในขณะเดียวกันเราก็ส่งเสริมขยายผลออกไปสู่พื้นที่เกษตรกรควบคู่กันดีใจที่เกษตรกรตอบรับเป็นอย่างดีนำเอารูปแบบเปียกสลับแห้งไปปรับใช้ในพื้นที่ตัวเองเพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้ให้แก่ตัวเองและที่สำคัญครับเกษตรกรที่เอามาใช้ครับเขาสามารถที่จะส่งเสริมขยายผลจากแปลงของตัวเองไปสู่แปลงคนอื่นได้ด้วยครับ
เมื่อก่อนมันทำแบบไม่ค่อยเข้าใจ ก็คือทำตามๆกันมาว่าเอาน้ำเข้าโน่นนี่นั่นนะแล้วพอไปศึกษาไปดูท่านแนะนำมาแล้วก็มาเริ่มทำมาเปลี่ยนแปลงดู ก็โอเคค่ะดีขึ้น ตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นนาเปียกสลับแห้งผลผลิตมันจะได้เยอะกว่าทำนาดำแล้วก็คุมเรื่องน้ำนิดหน่อยก็จะได้จากน้ำชลประทาน แล้วก็เราจะมีทำเป็นคลองไส้ไก่ เวลาน้ำเรามาเยอะเราก็จะได้ปล่อยน้ำตามคลองไส้ไก่ออกไปมูลเพื่อที่จะทำเปียกสลับแห้ง จะดูเรื่องน้ำเป็นหลักค่ะแล้วก็ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ ไม่ใช้สารเคมีลดก๊าซเรือนกระจกลดภาวะโลกร้อนช่วยได้ ถ้าเกิดเกษตรกรมีความเข้าใจอย่างเอาตัวเราเองเป็นหลักเนาะมาคุยมันรู้ก็อ๋อมันก็อันที่เราทำได้ อันที่เราทำอยู่ก็ทำต่อไปแล้วมันก็โอเค เกษตรกรเขาก็จะเข้าใจมากขึ้น
กรมชลประทานริเริ่มส่งเสริมการทำนาเปียกสลับแห้ง ร่วมกับกรมการข้าว เพื่อลดการใช้น้ำ เพิ่มผลิตภาพการผลิต และเป้าหมายสำคัญคือ การลดก๊าซเรือนกระจก ซึ่งจะเห็นได้ว่าการทำนาแบบเปียกสลับแห้ง ช่วยลดต้นทุนการผลิตได้อีกด้วย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนข้าวนาปรังนาปีปีนี้น้ำพอสำนักงานชลประทานที่10ลพบุรีแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่อำเภอ จังหวัดลพบุรี ลพบุรีรื่นรมสมปองชมวัดสถูปสถานชมวัดสถูปสถานเรื่องราวโบราณที่ชมแม่น้ำลำคลอง
หัวหน้าแล้งนี้น้ำพอใช้ไหมคะ
พอครับ
สำนักงานชลประทานที่ 10 ดูแลพื้นที่เขตชลประทานประมาณ2,500,000 ไร่ ประกอบด้วยจังหวัดเพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี อยุธยา ชัยนาท นครสวรรค์ สิงห์บุรี และอ่างทอง มีทั้งแบบเต็มจังหวัดและบางส่วนของจังหวัด
หน้าแล้งปีนี้ได้ข่าวแฟนพี่จะแต่งงาน
นาปีนาปรังเราจะมีน้ำพอเพียงหล่อเลี้ยงผลผลิตเขาได้
นาปรังปีนี้ 1.5 ล้านไร่จากพื้นที่ทั้งหมด 2.5 ล้านไร่ เรามีน้ำใช้การอยู่ 12,000 กว่าล้าน เพียงพอแน่นอนครับคลองชัยนาทป่าสักตั้งแต่มโนรมไปจนถึงช่องแคโคกกระเทียมเริงรางโครงการป่าสักใต้ที่เขื่อนพระราม 6 เพียงพอแน่นอนครับผม
พื้นที่เหล่านี้ส่วนใหญ่อยู่ฝั่งซ้ายของแม่น้ำเจ้าพระยา ย้ำให้เข้าใจเรามีน้ำเท่าไหร่
ในช่วงต้นฤดูฝนที่จะถึงนี้นะครับก็ คาดการณ์ว่านะครับเราจะมีปริมาณน้ำนะครับทั้ง 4 เขื่อนหลักอยู่ประมาณ 10,000 กว่าล้านนะครับซึ่งมีเป็นปริมาณน้ำใช้การซึ่งมีความเพียงพอที่จะสนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรในช่วงฤดูฝนถัดไปครับ
นาปรัง 1.5 ล้านไร่ นาปีประมาณ 2.4 ล้านไร่ โชคดีปีนี้มีน้ำมากกว่าปีที่แล้ว
ลืมถิ่นรักเก่าเมืองลพบุรี
ความมุ่งมั่นตั้งใจสำนักงานชลประทานที่ 10 ลพบุรี
พวกเรานะครับมีความ ตั้งใจนะครับมุ่งมั่นนะครับที่ทำให้เกิดรอยยิ้มนะครับแล้วก็ความผาสุกนะครับมาสู่กลุ่มผู้ใช้น้ำของสำนักงานชลประทานที่ 10 เราครับก็ทำด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็เต็มใจเป็นอย่างยิ่งครับผม
แต่การพูดคุยกับกลุ่มผู้ใช้น้ำก็ต้องมีอยู่ตลอดเวลาอาทิถ้าเกิดภาวะผันผวนอาจจะขอร้องลดจำนวนครั้งของการทำนาปรังลงเป็นต้น
ผลผลิตตอนนี้ก็คือมันก็ยังติดปัญหาที่เกษตรกรพูดค่ะคือข้าวดีดเยอะ ที่เป็นปัญหารบกวนชาวนาอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็ราคาข้าวบางทีข้าวดีราคาไม่ได้ราคาดีข้าวไม่ได้ อยู่ประมาณนี้อะค่ะชาวนา
และสำหรับพื้นที่ที่เข้ามาถ่ายทำเป็นที่บ้านคลองของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีมีทั้งผู้ใช้น้ำคือเกษตรกรและผู้บริหารจัดการน้ำคือสำนักงานชลประทานที่ 10 ต่างเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดี
ใกล้คำยำสนธยา กลุ่มชาวนา ก็เลิ กจากงาน
พี่น้องต้องการใช้น้ำเรามีผู้ดูแลมีคุณธรรม คือสำนักชลประทานทั่วประเทศไทย ถ้ามีความเข้าอกเข้าใจกัน ระหว่างผู้รับและผู้ให้ความผาสุกก็จะเกิดขึ้นอยู่ในชุมชนและบ้านของพี่น้องของทุกๆคน ถ้าประเทศไทยมีหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบ พี่น้องประชาชนเช่นนี้แล้วความอยู่ดีกินดีจะเกิดขึ้นแก่พี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศไทยครับ
ความร่วมไม้ร่วมมือกันสำนักงานชลประทานที่ 10 กับกลุ่มผู้ใช้น้ำบ้านคลองเอาขยับเข้าไป <laughs> สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าธรรมชาติเป็นตัวกำหนดเรื่องน้ำแต่มนุษย์เป็นผู้บริหารจัดการน้ำให้เพียงพอครับ
ปีนี้
น้ำดี ข้าวดี ทุกคนก็ happy ว่าน้ำคนถามคนไทยกันเยอะ โอ้น้ำนั้นหรือมันอยู่ที่ไหน ถ้าเราไม่หาน้ำนั้นละจะมายังไงบริหารจัดการเป็นไหมน้ำบานแต่ไทยเมืองไทยของเรา ข่าวดีๆกับพี่คำรณถ้าทุกพื้นที่มีความเข้าใจกันดีเรื่องการบริหารจัดการน้ำทุกอย่างก็ happy สำนักงานชลประทานที่ 10 ลพบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสินคุณจะพบกับ
ขอบคุณนะมีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณครับ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสินขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
02-466-9955
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสินขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ทหารผ่านศึกจารึกเกียรติการรงค์ ทุกคนองอาจในสมรภูมิชัย ขอน้อมพลีชีพอุทิศชาติเกรียงไกร อันมีวินัยในหน้าที่ ดีงาม ทหารผ่านศึกจารึกเกียรติการรงค์ ทุกคนองอาจในสมรภูมิชัย ขอน้องพลีชีพอุทิศชาติเกรียงไกร
เอา ทำความเคารพอนุสาวรีย์นักรบนิรนาม333เยอะ
แสงสง่าครั้งฝ่าสงคราม รักตั้งองค์อาจ
สวัสดีครับ กับผมพลตรีเจริญเตชวนิชนายกสมาคมนักรบนิรนาม333พร้อมคณะทำงานที่ร่วมรณรงค์เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยได้ร่วมสมทบทุนเพื่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้ให้สำเร็จตามที่อดีตนายกสมาคมคือ พลอากาศเอกกันพิมานทิพย์ได้กรุณาริเริ่มก่อสร้างตัวอนุสาวรีย์ไว้เหลือเพียงกำแพงแก้วประกอบอนุสาวรีย์ซึ่งจะต้องสลักรายชื่อผู้พลีชีพในสนามรบถึง 2,482 นายและเฉลยศึกอีก 214 นายที่จะต้องมีชื่อประกอบอนุสาวรีย์แห่งนี้เพื่อเป็นที่สักการะเทิดเกียรติและบูชาของอนุชนรุ่นหลังจักได้ถือเป็นเยี่ยงอย่างของวีรชนผู้กล้าที่สละแม้ชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยและการทำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เยี่ยงวีรชนทุกสมรภูมิที่ผ่านมา สมรภูมิในประเทศที่3ที่พวกเราอาสาออกไปร่วมรบป้องกันการลุกรานของข้าศึกทางด้านทิศตะวันออกของราชอาณาจักรและ ต้องพลีชีพกว่า 2,000 นายในสนามรบ นับว่าเป็นวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ผมจึงอยากวิงวอนเรียกร้องให้พี่น้องไทย ได้ตระหนักถึงวีรกรรมอันกล้าหาญและสร้างอนุสาวรีย์เพื่อเทิดชูเกียรติทหารเหล่านี้ เช่นสมรภูมิอื่นๆ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์พลตำรวจตรีดร.เกียรติพงษ์มีเพียร ตำแหน่งอุปนายก ของสมาคมนักรบนิรนามอยากจะขอเสริมท่านนายกว่า อนุสาวรีย์แห่งนี้ จะเป็นปูชนียสถานสำหรับให้อนุชนรุ่นหลัง ลูกหลานได้มากราบไหว้รำลึกถึงบุพการีที่ไปปกป้องประเทศชาติ ก็อยากจะให้โครงการก่อสร้าง อนุสาวรีย์ครั้งนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ซึ่งเหลือประมาณ 10% อยากจะเรียกร้องตามที่ท่านนายกสมาคมได้พูดไปก็คือให้สังคมไทยประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมมาบริจาคเงินเพื่อสร้างอนุสาวรีย์ให้เสร็จสมบูรณ์ให้ได้ ก็เชื่อว่าอานิสงส์ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่อนุชนรุ่นหลังแก่ประเทศชาติได้รำลึกถึงวีรกรรมที่พวกเราได้ไปต่อสู้ปกป้องประเทศชาติให้คนข้างหลังได้อยู่เย็นเป็นสุข ก็จะทำให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงวีรกรรมอันนี้ว่า สงครามลับในสมรภูมิลาวนั้นเป็นสงครามที่มีความยากลำบากยิ่ง นะก็อยากให้ว่าไปศึกษาเป็นที่แหล่งศึกษาประวัติศาสตร์การรบ ของพวกเราที่ไปต่อสู้มาแล้วก็หวังว่าพี่น้องชาวไทยทุกท่านคงได้รำลึกถึงและก็ตระหนักรู้และมีส่วนร่วมให้ภารกิจนี้สำเร็จด้วยดีและจะมีพิธีเปิดอย่างสมเกียรติในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ก็หวังว่าคงจะสำเร็จตามความปรารถนาทุกประการขอบคุณครับ
ทหารผ่านศึกจารึกเกียรติการณรงค์ ทุกคนองอาจในสมรภูมิชัย
ครับก็ขอกราบเรียนเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคนไทยผู้รักชาติได้กรุณาร่วมกันสมทบทุนบริจาคให้สร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้ให้สำเร็จทุกท่านที่บริจาค200 บาทได้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทสมนาคุณก็ขอฝากความหวังกับพี่น้อง คนไทยทุกคนสำหรับช่องทางติดต่อที่จะบริจาคเรามีหมายเลขบัญชีธนาคารทหารไทยตามที่ขึ้นข้างล่างนี้แล้วส่ง ไลน์หรือเมลมายังสมาคมให้รับทราบครับขอบคุณครับ
นักรบนิรนาม จะเชิดชูพวกท่านด้วยหัวใจ
ฟังก่อนข้อมูลดีมีประโยชน์ หลายคนนะคะที่ชอบทานปาท่องโก๋ทุกวันต้องฟังให้ดีค่ะ เพราะในปาท่องโก๋นั้นถ้าเรากินทุกวันแน่นอนเป็นการสะสมสารก่อมะเร็งค่ะปาท่องโก๋ทำจากแป้งล้วนๆนะคะ แล้วกรรมวิธีก็คือต้องนำไปทอด ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือบางร้านค่ะนำน้ำมันที่ใช้ทอดแล้วมาทอดซ้ำทอดแล้วทอดอีกทอดแล้วทอดอีกค่ะ PSP Wellness เรื่องราวสุขภาพดีที่อยากบอกต่อ หลายคนนะคะที่ชอบทานปาท่องโก๋ทุกวันต้องฟังให้ดีค่ะ เพราะถ้าเรากินทุกวันแน่นอนเป็นการสะสมสารก่อมะเร็งค่ะปาท่องโก๋ทำจากแป้งล้วนๆนะคะ แล้วกรรมวิธีก็คือต้องนำไปทอด ส่วนการทอดนะคะก็เกิดสารอะคริลาไมด์ค่ะ เพราะว่าเป็นการใช้ความร้อนสูงๆทอดซ้ำๆหลายๆ ครั้งนะคะ แต่การทอดซ้ำๆแบบนี้ใช้น้ำมันซ้ำๆแบบนี้ค่ะ ก็เกิดการสะสมในร่างกาย เป็นสารก่อมะเร็งตัวการสำคัญเลยค่ะ น้ำมันที่ใช้ในการทอดค่ะ ก็มีทั้งน้ำมันพืช น้ำมันปาล์มแล้วก็น้ำมันที่ผ่านกรรมวิธีต่างๆนะคะ ไขมันพวกนี้ล่ะค่ะ เป็นไขมันเลวที่เพิ่มขึ้นในร่างกาย ทั้งไขมันไตรกลีเซอไรด์ก็สูงขึ้นด้วยค่ะ HDL หรือว่าไขมันดีลดลงนะคะทำให้เกิดสารที่ก่อการอักเสบขึ้นในร่างกาย ก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจนั่นเองค่ะ พอเรากินแป้งกินน้ำตาลกันตั้งแต่เช้านะคะก็ทำให้อินซูลินในเลือดสูงค่ะหรือว่าระดับน้ำตาลในเลือดนั้นสูงขึ้นนะคะสูงขึ้นมากๆพอตกก็ตกค่ะเกิดภาวะน้ำตาลตกนะคะหรือที่เรียกว่า sugar crash นั่นเองค่ะแล้วก็ส่งผลทำให้เรารู้สึกหิวตลอดทั้งวันเลยค่ะ ฟังจบแล้วไม่ใช่กินไม่ได้นะคะปาท่องโก๋กินได้ค่ะแต่อย่ากินทุกวันนะคะการรับข้อมูลข่าวสารทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องอื่นๆควรฟังให้จบแล้วก็พิจารณาให้ดีด้วยตัวคุณเองค่ะ สุขภาพดีจำเป็นต้องดูแลอย่าลืมนะคะ PSP อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่นัดแนะนำค่ะ
PSP ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารสกัดจากเห็ดไมตาเกะและชิตาเกะสายพันธุ์พิเศษผสานกับวิตามินซีและดีมี zinc amino acid chelate ร่วมด้วย PSP พร้อมส่งต่อสุขภาพดีให้แก่คุณสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร PSP Wellness 094-362-8953 หรือแอดไลน์ QR Code เพิ่มเติมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุดอย่าเชื่อก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไปเบอร์แปลกหลอกคุยตัดสายทิ้งลิงก์ไม่กดให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้นแนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
02-466-9955
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสินขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ศิษย์เก่าฟ้าขาวโรงเรียนอุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมมุทิตาจิตคณาจารย์พร้อมมอบทุนการศึกษาในงานอุทัยสัมพันธ์ 68 วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศิษย์เก่าฟ้าขาวโรงเรียนอุทัยจัดงานอุทัยสัมพันธ์ 68 ภายใต้ธีมอรุโนไทยฟ้าขาวในความทรงจำปีนี้เริ่มงานด้วยกิจกรรมมุทิตาจิตคณาจารย์จากนั้นดร.ชูชีพตรีโภคาเลขานุการในองค์พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนและนายกสมาคมครูผู้ปกครองและศิษย์เก่าให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานมอบโล่เกียรติคุณให้กับศิษย์เก่าที่ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียนจากนั้นได้มีการมอบธงฟ้าขาวอุทัยสัมพันธ์ให้กับประธานจัดงานในปีหน้าและมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนสำหรับงานอุทัยสัมพันธ์ 68 มีศิษย์เก่ามาร่วมงานกว่าพันคนอาทิสสพิมพฤดาตันจรารักษ์และสวบุญชอบสะสมทรัพย์ ดร.ชูชีพตรีโภคากล่าวว่างานอุทัยสัมพันธ์ของโรงเรียนอุทัยจัดขึ้นมายาวนานติดต่อกันทุกปีตนในฐานะนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนอุทัยมีจุดมุ่งหวังอยากให้นักเรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนอุทัยได้มีความทรงจำกลับมาตอบแทนโรงเรียนและรำลึกถึงคุณครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชารวมทั้งศิษย์ปัจจุบันได้เล็งเห็นความสำคัญของความรักและบรรดาคุณครูก็ต่างดีใจที่เห็นลูกศิษย์มารวมตัวกันปีละครั้งเพื่อทำในสิ่งดีๆตอบแทนให้กับโรงเรียนและนักเรียนที่จบออกไปก็ได้มากราบไหว้คุณครูรำลึกถึงความทรงจำอันแสนอบอุ่นที่ได้เป็นศิษย์ของโรงเรียนแห่งนี้
โรงเรียนอุทัยเนี่ยของเราเนี่ยมันเป็นประเพณีทุกปีทุกปีทุกคนต้องช่วยกันจัดแล้วเราก็ไม่เคยคิดอยากจะได้กำไรหรืออะไรแต่เพียงว่าเราต้องการให้ ศิษย์เก่าได้กลับมากราบคุณครูนะครับได้มาพบปะพี่น้องเพื่อนฝูงในโรงเรียนของเราและได้กลับมาหันหลังมามองศิษย์ปัจจุบันนะครับนี่มีการต่อยอดที่ว่ามีกิจกรรมอะไรต่างๆศิษย์ที่มีศักยภาพก็จะมาช่วยส่งเสริมน้องๆที่เรียนดีและยากจนเหมือนเมื่อกี้เนี่ยที่มอบทุนนะครับเนี่ยแหละครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย บริษัทช่อระดาคอฟฟี่ จำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสด และเมล็ดกาแฟสด พร้อมอุปกรณ์ชากาแฟทุกชนิด ต้องการเปิดร้านกาแฟสดต้องช่อระดาคอฟฟี่ หอมเข้มโดนใจ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 02-147-5247
แล้ววันนี้จะมาแจกสูตรนะครับลาเต้น้ำมะพร้าวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ น้ำกาแฟ2 ออนซ์นะครับ น้ำกาแฟ2 ออนซ์ นมสดนะครับ50 ml มา นมข้น30 ml นี่ครับ โอเคเสร็จแล้วก็คนคนให้เข้ากัน ด้านล่างนี่เป็นน้ำมะพร้าวนะครับ แล้วก็ใส่กาแฟลาเต้ลงไป อร่อยครับสดชื่นลาเต้น้ำมะพร้าวของช่อระดาคอฟฟี่ครับครับที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับจำหน่ายแฟรนไชส์กาแฟสดแฟรนไชส์ชานมไข่มุกแล้วก็แฟรนไชส์กาแฟถังนะฮะเป็นกาแฟโบราณแล้วก็ยังมีแฟรนไชส์เครื่องดื่มแฟรนไชส์ขนมอีกมากมายเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพอยากจะขายกาแฟสดอยากจะเปิดร้านชานมไข่มุกอยากจะเปิดร้านกาแฟโบราณพร้อมกับทำขนมด้วยไม่ว่าจะเป็นขนมโตเกียวขนมวาฟเฟิลนะครับเหมาะมากนะฮะก็มาหาเราได้ติดต่อเข้ามาที่บริษัทช่อระดาคอฟฟี่นะครับผมจะให้ดูเครื่องชงกาแฟนะครับที่บริษัทของช่อระดาคอฟฟี่เนี่ยจำหน่ายเครื่องชงกาแฟทั้งหัวเดียว2หัวนะฮะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายประเทศให้ท่านเลือกนะครับมีหลายสเปคด้วยกันพร้อมกับเครื่องบดเมล็ดกาแฟมีทั้งขนาดตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเหมาะสำหรับที่ว่าท่านมีเงินลงทุนประมาณเท่าไหร่นะฮะเราจัดตามงบประมาณของท่านนะครับมีงบน้อยจัดตามน้อยมีงบมากเราก็จัดเต็มให้นะครับจะเลือกชุดเล็กชุดใหญ่บอกมานะฮะขอให้ท่านอยากจะเปิด ร้านกาแฟสดอยากจะเปิดร้านชานมไข่มุกเปิดร้านกาแฟโบราณบอกมาว่ามีงบเท่าไหร่เดี๋ยวบริษัทช่อระดาคอฟฟี่จัดให้นะครับทางด้านนี้นะครับก็เป็นเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับส่วนด้านล่างนี้เป็นพวกไซรัปนะครับไซรัปเป็นไซรัป รสผลไม้ fruity นะครับทางด้านนี้ก็เป็นพวกเหยือกน้ำเป็น pitcher ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะมีผงโรยโกโก้มี tamper มีถ้วยตวงกาแฟถ้วยตวงแบบเป็นแก้วเป็นพลาสติกนะฮะเป็นถังเคาะกากกาแฟก็มีนะฮะกล่องใส่หลอดนะครับเยอะแยะมากมาย ทางด้านนี้เป็น kiosk ของชา for you คือชา for you เนี่ยเป็นแฟรนไชส์ที่ขายชาทุกชนิด อาทิเช่นชาไต้หวันชามะลินะครับมากมายมากกว่า20กว่าเมนูชาล้วนๆนะฮะคนที่ชอบขายชานะฮะต้องแบรนด์นี้เลยชา for you และนี่คือชากาแฟถังเป็นกาแฟโบราณอีกหนึ่งแบรนด์ของช่อระดาคอฟฟี่ท่านใดที่อยากจะขายกาแฟโบราณแต่เราขายเป็น แก้วเป็นถังไม่ใช่แก้วธรรมดาแก้วถังใหญ่มากเลยนะฮะมันเป็นจุดเด่นนะฮะกับแบรนด์นี้ชากาแฟถังแอดวันวาน by ช่อระดาคอฟฟี่ สุดท้ายนี้ฝากด้วยนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะเปิดร้านกาแฟสดช่อระดาคอฟฟี่ร้านชานมไข่มุกชา for you ชากาแฟถังเป็นกาแฟโบราณนะครับ ก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้ หรือไม่ก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเพจช่อระดาคอฟฟี่หรือจะไป add ทางไลน์ก็ได้นะครับ add ไปที่ช่อระดาคอฟฟี่นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาสำหรับท่านที่อยากจะเปิดร้านขายกาแฟสดนะครับ บริษัทของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกคลอง3ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะครับ อย่าลืมนะฮะแฟรนไชส์กาแฟสดช่อระดาคอฟฟี่ วันนี้ผมพัดช่อระดาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถูกใจไหมคะคุณผู้ชมสำหรับสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าอยากจะรับชมข่าวสารอะไรก็ติดต่อส่งข่าวกันเข้ามาได้นะคะ เราจะได้ไปนำภาพบรรยากาศหรือว่าเรื่องราวต่างๆ มาฝากกับคุณผู้ชม วันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามกันได้ใหม่ค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 15 นาฬิกาทางททบ 5 ร้อยเรื่องราววาไรตี้เราคุณผู้ชมอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ